สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ ตอนนี้ผมมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับชื่อวัคซีนซิโนฟาร์มครับ วันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศ การฉีดวัคซีนเข็มที่สอง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะไม่เยอะเพราะว่ามัน ช่วงบ่ายตอนตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าๆแล้ว คนเขากลับแล้ว ช่วงเช้านี่คนเยอะตอนนี้เขาเริ่มกลับไปหมดแล้วเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังรอคิว รอคิวฉีดวัคซีนอยู่นะครับกำลังนั่งรอคิวอยู่ คนก็เยอะพอสมควรกำลังนั่งรอคิวรอรอเขาเช็ค เช็ครายชื่อเช็ค เช็คเอกสารด้วย ตอนนี้ผมก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนฉีดผมไม่ได้ถ่าย ถ่ายไว้ดูเพราะว่าผมไปฉีดคนเดียวเลยไม่มีใครถ่ายให้ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกำลังนั่งรอสังเกตอาการอยู่ สังเกตอาการสามสิบนาที ฉีดวัคซีนเรียบร้อย ซิโนฟาร์ม คนก็เยอะพอสมควรตอนนี้ก็กำลังนั่งรอรอเอาใบใบรับรองการฉีดวัคซีนนี่นี่เขากำลังไปรับ นั่งรอ หลังจากสังเกตอาการเสร็จก็นั่งรอเอาใบรับรองการฉีดวัคซีน แล้วก็กลับบ้านได้ กำลังนั่งรอเอาใบรับรองการฉีดวัคซีน เห็นเขาบอกว่าถ้าถ้าใครฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วจะสามารถไปเที่ยวไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องโดนกักตัว เดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปเที่ยวได้ก็เลยนั่งรอ ตอนนี้ผมก็ได้ใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็เลยมาทำบุญร้อยหนึ่งเพื่อจะได้เอา สายรัดข้อมือ ฉีดแล้วแชร์ฉีดแล้วก็โชว์ เป็นการทำบุญกับโรงพยาบาล ด้วย ตอนนี้ผมก็ฉีดฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังกลับ ฉีด ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็แล้วแล้วก็ไล่ใบ ใบรับรองการฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเดินจะเดินทางกลับก็เลยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึกสักหน่อย ก่อนจะกลับบ้าน อันนี้ทางไปฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับแล้ว วัคซีนเข็มที่สองซิโนฟาร์ม ตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว กำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วหลังจากฉีดเสร็จแล้วก็เลยมานั่งพักเหนื่อยนั่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นสักหน่อยก่อนจะกลับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับผม